โอ้ยยกโยกังยังโยกีลูกหน้าที่ปาลึก ยกโยกังยังโยกีลูกหน้าที่ปาลึก เป็นนักสวดบวชไม่สึก เป็นฤาษี โปรดยนจากกิเลสให้เปตนาดีไปบรรพชาอยู่ที่นี่ ต่อ 40 ปีกว่าๆ ถ้ามีศิษย์หลายคนตาพาตนมาอยู่วัด แล้วลบละเรื่องกิเลสลูกหน้าหรือตัณหา ศิษย์คนแรกคือเจ้าสาวพิมพาและตาพม่าเลี้ยงไว้ จนลูกได้ปลอดภัย โอเจริญวัน จันนาสา นุ้ยบอย 10 กว่าปี โอเจริญวัน จันนาสา 10 กว่าปี วิชามีพอสอนนะ กับลูกพ่อมีเหลืออะไร นี่ลูกพิมพา วันนี้เป็นวันแต่หลวงพ่อบายใจและบายตาเป็นที่สุด เพราะในวัดของหลวงพ่อในวันนี้ได้เปิดปรากฏการณ์ขึ้นอย่างใหม่ที่สุด วันนี้ศิษย์ในวัดของพ่อนี่อยู่ครบกันทั้งสี่คน คือพิมพา นายหนูนุ้ย นายเท่ง และก็นายโถ ส่วนมากนี่ไม่กล้าเห็น เห็นมั่งกับพิมพานี่เลยลูกที่มาปฏิบัติอาจารย์ ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่ค่ะ อาจารย์จะไปไหน อยู่วัดเลยค่ะ ดีเลยนะลูกเอ้ย แต่ทำตัวสมกับเป็นสาวเป็นนาง
เย่ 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 ให้มึงอะไรนะนุ้ย ทำตัวเป็นสาวเป็นนางสาวใหญ่ บูม กูมจุกโย หลังกูมกลองยานัดเนี่ย กล่าวกันแล้วก็ปะแว้ง
นี่มึงไม่เชื่อหรอกไอ้พิมพ์ 19
ไอ้อย่าเล่นกัน 19 ถ้า 9 11 กว่าขึ้นหมดดิ
นี่แสดงว่าพี่หนูนุ้ยนี่ไม่เชื่อป่ะน้อง อายุ 19
ไอ้อย่ามาปีกับกู ถ้ากูจะนั่งกินนะ แต่บ้านเนี่ยแก่ๆ แหมไม่เชื่อหมั่นไส้ นั่นแหละจะคนแก่ๆ นายกหมั่นไส้ นายกคนแก่ๆ มันจำเพราะเลยเด้อ ใช่ เล่นไลน์ไปแล้ว
คนแก่เล่นไลน์แล้วพี่ตุ่มร้อย
อ๋อ ร้อยตาย คนแก่เล่นไลน์ฮะ ลุยแม่
อันมึงอีแรงว่าใหญ่ป้าไง
มึงอีแรงว่าใหญ่ป้ากลางตัวจับเล่นไลน์ กูไม่อยากที่มึงแล้วเฮ้ย ลุย คนเล่นไลน์ลุย นี่ยังคนนี่แต่เล่นไลน์ไม่ถูกอยู่
เฮ้ย บุญไว้ยังไง อย่าเล่นระวังนี่เก็บลายหลายพันแล้วอัน พันร้อย พันเก่ง พันก้า อย่าทำระวังนี่ออกก้าอยู่จะตีตาย ว่าอีตายอะไรลุยได้ว่านกเขาบินเดินอยู่เดือดเดือดเนี่ย อันก็น่าเจ็บอยู่ปานนั้นยังโก้เจอนกเขาอยู่เลย อันว่าคือเกครูหมอเลยถึงว่า ครูหมอแรกครูหมอนกเขาก็เลย อย่าโผล่ตามคุกก็ ลูกคุกคู่ก็ลูกคุกคู่ก็ อันจะโยมด้วย อันนั้นไปรู้ราจะจบนักหน้า จบรู้ราไม่จบแม่ไม้ที่ข้างลูก แต่งตัวเป็นต้นกันนั้นกันนั้นไง อันนี้ก็ตั้งฉายาแล้ว ฉายาไร เจ้าหมื่นไวยวรนาถเบเกชู
ป่ะ เจ้าหมื่นไวยวรนาถ
นั่นเลยลูกขุนแผนเลย ขุนแผน ลูกขุนแผนเส้นสถาน ไอ้เจ้าหมื่นไวยวรนาถ ลูกของอีวันทอง ลูกบอลน้อยละ วันทองไม่รู้แต่ถ้าว่าไอ้ฟักทองบวชเป็นไฟน้ำตี กินตอนนี้ ว้า หรอย แม่ดูอันนี้กูเห็น หรอยทั้งเสียทั้งใจหรอย ต้มก็หรอย ต้มไก่ก็หรอย ผัดเปรี้ยวหวานก็หรอย แกงไก่ก็หรอย แต่เสียอย่างเดียว ไส้เขียวนี่ออก
ตายเด็กอย่างนี้นะจ๊ะ
อันนี้กูไปขี้แต่เดียวไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ กูว่าพี่โล ไอ้ร้อยเหยียดแม่นเยอะยวกติดปากเดิมอยู่เลย ไม่ดูเต่าอีตามกูว่าเก่งขนาดนั้น ไอ้ร้อยจริงเต่าอีนั่นหมดดิ เต่าอีนั่นเมียเจ๊ก เมียเจ๊ก เลยได้ จะดมปลิ้งกับบุ้งเต่าอีเราตายทำตายโอ้ย เฮ้ย อยากคนเดียวกูนะ เงียบกันสักเดียว เดี๋ยวบทลูกคุยแล้ว เรื่องแต่เป็นเรื่องสักนิด พอมาถึงกับเจ้า เจ้า เจ้า เนี่ย ไอ้หนูนุ้ยนี่จักว่ามันจะขายอยู่วัด จะไปโยตามเป็นคน ไปตามเพลงไรมึงก็ตามเป็นคน
แลทีวีแหละ
แลเด็กวัดเพลงไรไปแลทีวีตามเป็นคน
แลเด็กวัดไรไปแลทีวีตาม เร็วล่ะ นั่นกับเรา ดูกันเลย
มึงหลับลำนะอย่าพูดอาจารย์อาจารย์เก่งแต่หู
เต็งกูจะกูน็อกเข้าเลยเด็กที่เด็กที่กูน็อกที่กระเจ้าบอลเนี่ยที่ กูหลงที่กูร้อยแล้วกูดอน
ที่บ้านจริงแกตุ้มเลย เพิ่งปัดเรือแต่ไปเลยตัวทัดก็
ไอ้ลูกไอ้จริงเนี่ยนะผมเสียงเนี่ย
แล้วกูวัดมึงหมดเลย
มึงไม่อัดวันนี้แต่มึงอัดอย่างว่าวันกูโดนปีแล้ว ไล่ปีแล้วมึงอัดกู
แล้วกูวัดหมดเลย
มึงอะไรกูเลยอย่างดาวแบบทุกคนแต่มันกูเสียงแค่นี้
เรื่องดาวกระทุกเนี่ยเกี่ยวอะไรกับกูมึงไงในชวนกูไปเล่นดาวกระทุกเรื่องเกมนี้
มึงพากูไปเองดาวแบบทุกเรื่องเกมนี้ กูจำได้เลยทีวีขาวดำ กูว่ากูไปเองทีวีบ้านเกมนี้กูโตเที่ยกันต้องปั้นอย่างเรา
ใช่อ่ะ
กูใจหลงไปเลย เลี้ยงจัดโลก็เจอกูเคลียร์อีไม่แก่กูดีจัดเจอแล้วกูเคลียร์อีอยากจะมีอีลูกกัน ถ้าแกน้องดาวอีจ่ายโลกน้องดาวตามไม่โจ้ปวดโจ้ก็จะต้องไม่พี่น้องมึงแล้ว
ต้มไม้กับไม่โต้อยู่กับเกียกมึงกันดิ แล้วไปโต้อยากกับมี่อยู่ เกียกกูตายโอ้บี้
แล้วมึงได้เจออีดักได้ใจโอ้ได้แต่น้องดาวได้แต่น้องดาวดาวปนุยดาวก็ไม่รู้กูต้อนกระโดดจับบึ้มลงไป
แล้วโต้เอียดนะมี่
ไม่โต้ก็อีดักลงจะเริ่มเลย แต่นั่นดอกเบี้ยกันเนี่ยแจ๊บแม่โมกูจะเข้าฟัง เจ็บว่าไม่เจ็บไปเดี๋ยวไม่เนี่ยกูเดียวพี่มัน บ้ากันแล้ว
นายเตงนี่ไม่ไกลอย่างข้าวเรื่องว่าอย่าไปเล่นโต้จัดก็
ไอ้เก่งผมการุน
นายเตงการุน
เรื่อยเก่งเล่แต่บอลลูก เล่แต่บอลการุนแต่โอ้เล่แต่มวยเล่แต่บอล
แล้วกูการุนง่ายกูเล่บอลกูเล่บอล
เจ็ดเตะแม่มคนดาเบิ้ลลูกบอลด้วยเดี๋ยวไปจริงเปรตกันลูกไอ้พอจริงได้อาจารย์รอบอาจารย์รอบคาตัวคือเจ๊งแล้วแกแตกแม่มวยดาวเลยกูเจอไอ้คนน้อย
มึงไม่เข้าใจมึงเลยว่ากันรายการเล่นบอลนี่
กูว่าชอบไม่บอลกูจอยปันกูยิงเล่นลูก ไอ้เจ๊ใจเชื่อไปกัน ไอ้เลยไอ้ใจเชื่อไปเลยแกก็บอกเรื่องเดี๋ยวเราเรียกกับเป็นหวัดชื่อกัน
ไม่ต้องมึงไอ้ได้ไงก็ต้องแต่กายบอลหัวโอดิบนะ ไอ้ท่านไม่โอดิบกับบุ๊
อีแม่มึง
ไม่โดนไหมถ้ากายบอลมันโอดิบไหม
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่าเจ๊เชื่ออย่างคุณนี่เดี๋ยวมันบอกว้าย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  เดี๋ยวว่าตกไม้เราจังนี้เอาวืมไอ้จังนี้เอาวืมเดี๋ยวมันต้องหลงข้ามจากข้าเองไอ้นั่นเดี๋ยวก็บอลเล่บอลเล่อันนี้เด็กเข้าใจ เข้าใจเด็กเข้าใจ กูชอบแย่ไอ้วันนั้น
มึงเล่บอลเล่
ไม่กูได้เล่ลงหนักบอลเล่กูบาดเจ็บกูนี่ ไอ้เท่งบอลเรื่องนึงมวยเรื่องนึง ทุกวันเสาร์อาทิตย์ไอ้เท่งก็ไม่ไปไหน ก็แลแต่มวย
เว็บไซต์กูก็จ่ายเลยมวย กูชอบอ่ะ ไอ้แซมสันอ่ะ ก็ได้อ่ะ กูชอบมัน มวยดีอ่ะ
การประธานโทษครับท่านประธาน ผมจะขออภิปรายสักหน่อยว่าท่านประธานบอกตรงๆ ว่ามวยดีนี่คือยังไง
ก็ดีแล้วมันต่อยถูกไว้ น็อกถูกไว้ มวยดี ต่อยถูกที น็อกถูกที ชนะถูกที
กูเห็นเย็ดแม่มันก็ให้เข้าใจ จากไอ้เปรตนู้นหัวหนับดากเบิด ไอ้นั่นมวยดีครับ มันก็เรียกว่าดอนครับ ถ้ามวยดีปรึกษากันไปว่า เออ ก็แล้ว ก็แล้ว มวยเย็ดแม่มึงแต่นั่งปรึกษาอยู่ กูไม่รู้เรื่อง
ซึ่งวันนี้นี่พิมพ์เออแต่พอเรียกพิมพ์มาตั้งแต่เช้านี่ ต้องการให้พิมพ์นี่ไปสู้กับจอมยักษ์สุดสยัน ลูกหลานที่นครศรีวาชวัน เพราะตอนนี้ท่านกษัตริย์ก็ได้ประกาศว่าให้นักรบไปช่วย และจะให้หนูไปตอนไหนดีครับท่านอาจารย์ วันนี้เลยเดี๋ยวนี้ ไปดับฟ้าดับฝนกันตลอด กูยกเครื่องไอ้พวกสร้างตัวนี้ดี วันนี้ไอ้โรตูรูปเร่กันสักที ไอ้วายุในวัดกูนี่ ไปตลกพิมพ์พาไปดับฟ้าดับฝนในการเดินทาง ไม่ต้องมาเลยลูกนะ ทางนี้ตอนนี้ไปทางที่ตอนโตอยู่มัน ตอนนั้นเสียดอกกัน ไปทางนั้นเลย ตอนนี้ไม่ต้องมาพอ ก็หนูกราบนมัสการลาก่อนนะคะ หลวงพ่อไปแล้วค่ะ
ก็แล้ว
ใช่
ผมมีถามว่าไอ้น้องพิมพาไปไหน
ไปรบยักษ์
ไปรบยักษ์หรือ อันนี้
แต่สูต้องไปกันสามคน
ไปได้สักที
ใช่ ลาวต้องไปสักที
บ่ได้ห้ามชอบเก็บริบรับเลย แกไปนั่นเลย ไปรบกับยักษ์กันพลึบพลึบพลึมเลย กระต่ายเปล่า
ไอ้หนุ่มเอ้ย เรื่องนี้หยุดไว้ก่อน มึงก็สู้ต้องไป ถ้าว่าสูไม่ไปกับกูอีแหลงสักคำ และตอนมึงมา มึงบอกว่ามึงอีมาบวชกับกู ถึงนี้กี่ปีกี่ชาติแล้ว อูกาท่องเป็นละไหม
ไอ้เรื่องว่าผลละ
อูกา
ไปแล้วจากงานนี้
การได้ลองท่องให้กูเลย ถ้ามึงท่องได้กูให้บวช แต่ถ้ามึงท่องไม่ได้ มึงต้องไปกับอีพิม
ไม่ต้องกันเลยกูตะ เนี่ย อูกาก็ได้ผลละ
อูกากับกูได้ก็อูกาเนี่ย
ไอ้เนี่ยกันเนี่ยอูกาก็ว่า
เพราะว่าอูกาสวันทามิ ภันเต
อ๋อ จำได้นานแล้ว
ได้ต่อไอ้ที่ไอ้เทวะก็ว่า
อ๋อ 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 แล้วนะ เออ น้องปอน ปอน จ้าปอน หนูนุ้ยขอวอน น้องปอนได้ยินไหม คนชื่อสดใส ตามาใจ อย่าให้มันนอนนะ เที่ยวรักยาไม่จากเที่ยวรักหมา ไม่รักลูก
เที่ยวรักเนื้อรักหมูเวลาเจ้าฟ้าก็นอน
อย่าแตกแม่มันไหวสักบ้าน ไหวกันช้านี่ถึงไง
ไม่ใช่ก็วันนั้นก็ว่าอุกาสะวันทามิปันเต
อ๋อ โอกาสาวันดามีปันเตเวอร์ชับนั่น ไอ้พวกหลงร้านไม่ได้บอกเรา ซึ่งว่าต่อไปตรงนี้แล้วก็เรามาจับแน่นกันนิดแน่นกันนิดถ้าปะปะตังกะตะมีปันเตเอายายเดี๋ยวแรงเนี่ย ว่าถ้าปะปะตังกะตะมีปันเต สัพพะจุด งานในคนเราป่วยบวช รู้สึกตึงประคุณโพประคุณเวก็เลยรำจับปะตุย ตึงกระตุย ไม่ถึงอะตุยไม่ตุย เดี๋ยวก็หมายใหญ่โต๊ะคนละ กากันนี้ดับป้าไปออกจากวัดแต่พอมีไปโยได้ อย่าบ้านอย่าพวกย่าง อย่าบ้านมึงไปนั่น เนี่ยจะนานแล้วนี่ เนี่ยสู้แต่จะไม่ก็จำเรื่องใจกูว่าเนี่ย เจ้ย บันเรือหรอกกูเรียนเราแท็กเตอร์ก็เลย อะไรก็ว่าแล้วกันไม่เบียร์ป้อนอย่าออกที่รถกันเยอะๆไม่ใช่เงินปากกันเราบอกแล้วนะ ก็มาจอดจังหวัดได้ด้วยแหละพวกคือแล่นนี้ อย่าจึงบันรือไอ้แบบว่ารถไอ้อุบาท อุบาทหรือโลกแก่แต่เด็กเหม็นถ้าป้าไปกันเพื่อ จอดไปถึงหน้าบันยินดูไอ้แล้วกูก็ไปซึ่งแต่วิ่งขึ้นแต่ที่กูทำ ยินดีโรมาแต่เปลี่ยนไหน เจ้ยไอ้ลูกมึงกันนายจะหัวโตกับแท็กเตอร์มันยังอะไรวะ ปันนี้ตามนู่นตอนนี้ไปรุ่นตัวเราตีที่เราอีโปกสี่ปีกับโปกไก่ ว่าได้กินกันแล้วมึง
เป็นการรู้ว่าพวกกับแม่ไม้พวกหยอง แต่พวกมาเยอะวิจัยวิกว้างเครื่องทิพย์เครื่อง พอเครื่องทิพย์คิดที่กระโยนได้พวกดับหมดกูป้าอยู่กูต่อกับไม่ดับไม่โดยจำเป็นหรือก้าวเขียนนู่นก้าวเขียนนี่วิ่งเนี่ยแม่โจ๊กก็ปักตู้เรือนพอดี วื้อวื้อวื้อไปตั้งตรงดับ ว่างไปหมดเลย เฉยไม่มีบาปเลยเจ้าว่าคนไปแต่นู้นอย่างแม่มึงกับกูจะได้ด่ากันดี เฉยโรงเรียนกูว่าเลย โจ้ก็จ้องร่างเจอมาแยกแม่ที่ร่างผูกนะกู ตอนนี้ก็ได้ว่านายนู่นไม่มีบานอันนี้ครับ กาปนีไปกาลีพิมพ์ ไปตะลุไปช่วยพิมพ์ไปกับไปกับไปกับแบบดำ ออกมาสู่ปากกับลา โอ้อาจารย์มา ว้าเสียงนักกล่าวเนี่ยเดี๋ยวที่นักกล่าว นักสู่ปากกับลาอาจารย์ลาโกลาเจ้าสู่ปลาย เฮ้ยแม่ป่าพ่อลุงอ๋อ และข้าวไพรฟ้า
ไอ้ยะ ไอ้เพลงไม่มีกีตาร์ ไอ้ลูกนุ้ยกูตาเถื่อให้มึงไอ้ลูกนุ้ยตั้ง ไอ้ครู ไอ้ครู ไม่กกร้องกับลุง ไอ้ลูกลุง มึงแย่เผื่อนมึงกักเป็นตะกอดมึง อย่าดูถูกอย่าดูถูกซิตั้งรูดมานี่ อย่าดูถูก ว่าไม่กกร้องรุ่นเนี่ยลูกเอง แล้วกลับลากระฟูไพร เอ้ยแม่ป้าพ่อลุงงองเมียกัน
ว่ามากันตั้งครอบครัวเถอะว่า
เราจะต้องใจ จับปะตี จึบไปเลยเว้ยจึงหลายไม่ชอบเลย อันนั่นก็แล้ว ว่าแล้วว่าไอ้โยมนี่ นั่งนี่เลยแจกแม่มลงทุนอร่อยจ้างเครื่องกรอบวัด เคยนั่งโจกรู มันเป็นซื้อกันเลยนะเราเจอโลคนนะ พอเจอโลใกล้โลเจอบุ้ง เจอบุ้งใกล้บุ้งเจอตา พอใกล้ตาเจอจริงและนั่งกันที่ขวาพี่บอกนะ ไม่จะเลือกจริงแล้ว บุ้มอีหวาได้ต้องรับความกันปุ๊บไปเลย ไปเลย โอ้ โอ้โอ้ บุ้งไว้เลย โอ้อาจารย์อยู่คนเดียวอาจารย์คนยาเยี่ยวไรวะ เสียงดังชนเนี่ย อาจารย์อยู่คนเดียวอาจารย์เยี่ยวไรวะไม่ได้พุงลำบาก ไม่เลยอาจารย์ อย่าหยิกยักหวานมาก
อย่าแตะแม่หยิกยักหวานมาก
ตีมากันนอนเลยโย ตีมา ไอ้ไรแบบกูไหนโยไอ้ไม่หน่อยได้เสียงกันนี้ไม่อีเกนก็แล้ว ไม่หน่อยได้ก็เราตัดหัวตะกี้ไปด่าก็แล้วเว้ย หน้าต่ำตา ไอ้เราได้บอกว่าโยโรราปอมเป็นตุ๊กปี ไปยังไง ก็มีที่ แล้วเบียร์กูไหนอ่ะตัวไอ้เต็ง แล้วก็ว่าซื้อรถครับบุญโป้เนี่ย โดนล่าบอกโป้ อีนี่ ไม่แล้ว ไม่คือว่าอีนี่ว่าไม่มีแล้ว ไม่ไม่ก็ไม่ว่าได้แต่เรื่องใจพวกนี้ ร้องไปนะ ไม่กูดังอยากหลับเป้ง ว่าเราตามไปเอิญ หน่อยได้ก็แล้วถึงปัญญาโยต้องเต้นก็แล้วเราสู้ เตียงไม่ได้ ไหนโยก็เราต่ำเนี่ยน้ำมัวมัวก็ แต่ว่าต้องเต้นก็แล้วก็หน่อยได้อีกคิด ไอ้หน่อยได้ก็แล้วโอ้ยอย่างตัวก็เลย ว้าโอ้ไม่ต้องจ้ะ ได้เลยอาจารย์ลือลาแล้วก็เหมือนนางนกลาวลาลูกเคย ลูกเคยเล่าลาลูกเคยโอ้ลาแล้วลูกลาลูกเคย คิดว่าแล้วจะไปอาจารย์เอ
กูมาดีเหนือเกมเนี่ย เดี๋ยวไปเลย แต่ก็แกอาจารย์จะเคลียร์ หน้าอาจารย์ก็แกหนึ่งตึกปอตุกที่ อาจารย์โยมปอผม อาจารย์โยมก็ดีแกจะเกณฑ์ได้แกจะเกณฑ์ลูกปลากว่าเป็นลูกปลาก็เลยให้อย่างเดียวเลยอย่างที่ลูกก็ใจอย่างเนี้ยร้องใจ ไม่ร้องคือต้นยมบอกเนาะ ใครอะผมตรงนั้นผมฮะ เรื่องแต่ตั้งแล้วผมก็ลากกูแต่ตั้งมาหนาเรื่องมันก็โดนนานนี่ เดี๋ยวผมกี่การเล่นเส้นเนี่ยก็ว่าเล่นเส้นอยู่วัดผมไปแล้วก็เรื่องได้ แล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้ว อ้อ โลกเด่นต้องนะเว้ย บอกเดียวจ้างมันไปลก กูกับมึงอ่ะล่างไม่มึงล่าเท้าอ่ะนั่นไปปั้นล่างล่างตามเมื่อดูหน่วยตีเจ็ดแม่เด่นมาแล้วอ่ะ นั่นนี่วัดที่ตะจ้าแบบนี้แบบตายได้บ้านน่ะล่ะ ได้บ้าน กามีมันวันทุกเองวัดมาเอาไปโตมาเดียตังนะมาเอาแต่อยาก โอ้ยแตกแม่ผมมันยกไปตั้งพาวแล้ว เด็กวัดเล่คนไอ้เหยียดแม่นี่มันบ้านอ่ะอะไรไม่รู้เรื่องคือ ตอนอะไรยังแบบบำนักและปักอยู่ ไม่ที่สุดสิ่งสร้างข้าไปสร้าง จนไปเป็นตอนไหนประกาศมาแล้วเดินจงมาแล้ว โอ้แล้วบุกป้ามาโดน โอ้บุกป้ามาโดน แม่จ๋าพี่จ๋า มาทางนี้เถิดค่ะ ดอกไม้นานาพันธุ์ในป่ามันเด่นไป ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจจังเลยค่ะ มาทางนี้เถิดค่ะ โอ้นางจงพันมาเลยนะ
พอนางจำพันปลาลา เอ้ยจำบุตรปลา ตะเด จำปาแค่ประดัง สาวจำแปรพันกาลง สาวจำแปรพันกาลง ดอกลำดวนมันว่าร้อง ไอ้ดอกลำดวนมันว่าร้อง ปร้องดอกจำปาดง ส่งพี่น้อง กระจาย ปร้องตั้งไฟ ปะนา ปร้องบัวไฟ ปะนา จะมีมันอยู่ปลายไม้ จะมีมันอยู่ปลายไม้ ตอนนางละมังนางเรียกพัวนางละมังนางเรียกพัว อเจ้าจัวพัวนาง อใจมาแล้วมาแล้ว อใจมาแล้วมาแล้ว นางเดินกลางนางจมกลาง นางเดินกลางนางจมกลาง อเจ้ายกยานเดิน เลยยกไอ้เพลินไปกันนะ มา ก็จะการสิงฟ้าเทวี ก็การสิงฟ้าเทวี